สวัสดีครับ ไม่ใช่ทางนี้ สวัสดีครับ ไม่ใช่ทางนี้ สวัสดีครับ ไม่ใช่ทางนี้ สวัสดีครับ ผมคองโกน้อย วันนี้ผมจะไปรดน้ำกล้วยกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมได้ทำการเดินสายไปเรียบร้อย นี่ฮะ เดินสายไปเรียบร้อย แต่ว่ายังไม่ได้เจาะ แต่ผมจะทำการรดน้ำโดยใช้บัวรดน้ำก่อน Let's go ไปกัน ครับ นี่ก็จะเป็นแหล่งน้ำที่ผมจะเอาน้ำเพื่อที่จะไปรดน้ำต้นกล้วยกันนะครับ ผมจะตักก่อน Let's go เอาละฮะทุกคน ผมก็จะทำการรดน้ำกล้วยนะครับ ผมจะทำการรดน้ำด้วยปริมาณครึ่งถัง ครึ่งบัวรดนะครับ ก็จะบัวรดหนึ่งก็จะได้สองต้นครับ โอเค เริ่มกันเลย โอเค ไปต้นต่อไป ทุกคน ครับผมก็ทำการรดน้ำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ผมก็เปียกเลย คือแบบผมมื่นฮะ ผมแบบมื่นตกน้ำไง แต่ไม่เป็นไร เพราะว่าผมจะไปอาบน้ำต่ออยู่ นี่ฮะ ผมก็ทำการรดน้ำกล้วยเป็นที่เรียบร้อย แต่ภารกิจต่อไปผมก็จะมาทำการเจาะนะครับ เพราะว่าผมจะไม่ใช้แรงนะ ผมจะใช้สมอง ใช้ power โอเคนะครับทุกคน วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับทุกคน บรรยากาศบ้านสวน ก็เป็นอะไรที่ แต่ว่าอบอุ่นนะทุกคน แต่ว่าตอนนี้หนาวมาก อยากไปอาบน้ำมาก อาบน้ำแล้วก็นอน โอเค เจอกันคลิปต่อไป อย่าลืมติดตามชมตอนต่อไป ไป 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 ไป